อืม อร่อยจังเลยกินมา อืม กินของทอดเนี่ยของทอดเนี่ย กินนะ เอา
เราใส่ปากเขาก่อนนี่
สวัสดีพ่อก่อน อืม อืมอร่อยนะ
ดุดปาก
นี่ของพ่อเนี่ย กินไหม
เอาใส่ไหม
อืม ลองอืม อืมมานี่ มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่ นั่งลงนั่งลง กินมา
เราเอาของพี่ชายให้มันกินเนี่ยเหลือหน่อยนึง
อืม
ก้อนใหญ่ไป
จ้า มานี่มานั่งมานั่งนี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงสิ ต้องเราต้องนั่งลงนะมานั่งมานั่งมามานั่งพ่อนั่งพ่อเร็วมานี่สิมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่